คู่นี้เล่นกันรุนแรงมากเจอหน้ากันไม่ได้เลย เล่นกันเบาๆหน่อย เล่นกันเบาๆหน่อยลูกเอ้ยเหนื่อยแล้ว
ปลาเป่ายังไม่ได้ที
เหนื่อยแล้วเหรอลูก หิวน้ำแล้วน่ะลูกหิวน้ำแล้วน่ะเดี๋ยวก็ช็อกเลยอ่ะโอ้เสื้อผ้าเลอะเลยเนี่ย เอาเข้าบ้านแล้วน่ะ แยกแยกก่อนลูกแยกแยก แยกก่อน แยกก่อนนะ แยกก่อนเสี่ยวเปาไม่ยอมให้แยกแยกก่อนลูก เสี่ยวเปาแยกก่อนลูกไม่งั้นเดี๋ยวต้าเปาช็อกตายนะลูกนะ นั่นหอบดู
ถึงกับน้อง ทำไมน้อง
หอบแฮกเลยเนี่ย เดี๋ยวก็ช็อกตายพอดีเนี่ย
พอสนิทกันกับข้อนี้